ใช้น้ำประปา
เฮาก็อดอยู่อดกินเผื่ออยากได้มันครบแล้วเนาะเฮา
โดย
อืม
บ่อยู่กับลูกเฮาเด้ภาระเฮาเด้
อา
ส้มโอยังว่ามีหม้องอยู่อยู่พี้แล้ว
อืมๆ
ก็เหลือลูกชายเฮาอยู่พุ่น
บัดผู้นั้นแหละเนาะ
แม่น
บัดนี้หลังจากที่ว่าออกมาจากเรือนได้เข้าไปเยี่ยมไปยามลูกชายอยู่บ่
ยังบ่ได้ไปเพราะว่าเฮาออกมาจากนั้นแล้วเฮาบ่อยาก
กลับเข้าไป
แม่น
อืม
เรื่องคิดฮอดลูกนี่คิดฮอด ใจสิขาดอยู่
อา
แล้วบัดนี้คือว่าได้ยินว่าทางแม่ย่านี่ว่าสิไปเว้าไปเคลียร์ให้เจ้าคือบ่ไปนำเลาซะมื้อนั้นหั้น
ไปเคลียร์ก็ขอ
นะเออมีแต่ยอมเพิ่นอย่างเดียวหั้นแหละเออ
ภาวนาอวยพรให้เลาสุขภาพแข็งแรง
เออ
อื
เฮาน่ะ
ม
เฮาบ่เครียดเลาดอกย่าน่ะ เฮารู้นิสัยเลา
อืม
โดย
ขอแต่เลาเบิ่งแยงลูกเรา
เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าเวลาเว้าเรื่องนี้มาคืออยากร้องอยากไห้
คือข้อยแท้เนาะ
มาทางใดน้อบาด โอ้โพด โพดป๊าสามโมงก็พ้นบ่สามโมงบาด หิ้วเครื่องออกมา เออ ขังไว้บ่
เดี๋ยวออกหลอกแล้วออกนี่กระโตมาแยก
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ป่าดงเบิดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนวนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าแวะเวียนมาหาทางสะโมเนาะพี่น้องก็ทางเฮาก็ สิพาเพิ่นออกข้างนอกบัดนี้เนาะก็มีของเล็กๆน้อยๆก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็มอบหมายให้ทางสะนวนเป็นสะพานบุญให้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทางเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ก็ถือว่าเอาไว้นำสาวนวลให้เนาะคิดว่าทางน้อง น้ำมนต์เพิ่นบ่มีกินไม่อยู่เนาะก็ให้ทางสาวนวลต่อเติมให้ว่าซั่นเนาะ เอาจั่งใดก็รอลุ้นรอชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางสาวนวลสิได้หยังแหน่ให้ทางสะโมเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นก็สิถามความรู้สึกทางแม่น้องส้มโอก่อนจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก่อนออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยโดย กำลังกะเกียมพากันออกข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ พวกทางแม่น้องส้มโอป้าโตใส่หมวก
เตรียมแล้วบาดนี้
งามอีหลีเด้ ซื้อใหม่บ่
เก็บเอาแหละ
เบิ่งแหน่
ว้าวแล้ววันนี้
มีแต่ของเก็บ
เออมาอยู่นำสะโมก็มีแต่ของอัน สมบูรณ์แบบอันนี้ ของพี่นะว่าซั่นซะ อ่า
มันยังใส่ได้ก็เอามาซักมาเลยใส่
อื มอืมอืมอืม
หมูน้ำหอมก็แม่นเก็บเอาจากของตุ้มอันนี้
เก็บเอาบ่
อันเด้
เออ
เก็บน้ำหอม
เทิง
สิรู้
ด้วย
ไปเอาหยังอีกบัดนี้ลืมบ่บัดนี้
อ้าวหมูลูกสโม จะให้ไปซี่เขาบ่ย่านเจ้าบ่อันนี้
ผ้าปิดปากเด้ซะ เก็บเอา โอ้นึกว่าเก็บเอานี่สิไปปิดไปทุกที่ได้เนาะ
ซื้อเอา สานวลเอ้ยน้ำหอมเพิ่นน่ะ
บ่ซื้อเอาไปโต
บ่ได้ธรรมดาเด้ค่ะของกันมา
น้ำหอมเด้ซะ อืม ลูกก็อยากสีดให้ลูกแน่
ใช้อันผานั่นได้ผาอันผากองเล็กน้อยเด้ อะไรอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
ไปยาซะ นั่นมา ยังขึ้นยังขึ้นนี่
เด้
ผาของน้ำมันต์เนี่ย
ยังน่ะผ้าปิดปาก
เก็บเอาอีกนี่กะ
มาหน้านี่นี่เอาป่ะ
ผ้าปิดปากบ่ตอนนี้ก็ โอ้
เอาป่ะ
เอาใส่
สมบูรณ์แบบ
เบิ่งเห็ดดู
ใส่ลูกนี่
เอา
มีหมวกน้อยเพิ่น
อ๋อเทระเบิดเถิดเทิงเลยเหรอ
สีชมพูแล้ว
ระเบิดเถิดเถิง
งามไม่ดีเนาะ
สวยมากๆเลยเหรอ
สวยงามหลาย
งามงามงาม
อ๋อให้กลัวชาวเวียดอันนี้เนาะ
อ้าโธ่เนาะ
เหรอ
ใช้เกิบจะเล็กเกิบจะเล็ก
ใช้เกิบจ้าได้ลูก
หาเก็บเกิบเก็บหยัง
โอ้โหเล่นไปเอาเกิบได้ผู้เวลาสิไปนะกะ
โอ้ยได้หนุ่มเสือขยาวโม
เออใส่เน่ใส่แขนยาวน่ะ
เอาก่อนสิออกข้างนอกก็สิถามความรู้สึกแม่ส้มโอจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เจโม นี่พี่ก็ได้เอ่ยมันแดด น้อยแล้วว่าเฮ้ย
งามมะลีลูกข่อยหั้นนะ
เนาะพี่น้องเอ้ยน้องโอน้องลมน้ำแม่น้องส้มโอก่อนบาดนี่ ก่อนสิออกไป เป็นจังได เจ้าเดือนนี้ซุมื้อนี่ ใครแน่บ่
ก็ใครแน่ก็ เรื่องตัวเก่าก็มันก็อันนั้นแล้วเพราะว่าน้องสาวเขามาแต่ไทยเนาะ
บ่
มาแวะหาลูกเฮาเด้มาหาสมโอเด้แต่ก็สมโอบ่อยู่น่ะ
มื้อใดน่ะ
ก็ประมาณ2-3มื้อหลังนี่นะ
โอ้
แล้วก็แวะมาหาเฮานำลูกชายได้พามาเด้
น้องสาว
อืม
แม่น้องสาวแท้ๆนี่ก็ลูกชายเฮา
โอ้
มันมา
โดย
เราเห็นบ่
โอ้ยเห็นเบิดทุกอย่าง
โอ้เราเห็นในคลิป
แต่เข้าน้องเฮามาตอนบาง ปีหลังเฮาก็อยู่นำน้องเด้
อืม
น้องเฮามาแต่ไทยเฮาก็ขึ้นไปอยู่นำน้องเด้
อื
แล้วก็บ่ได้สู้
ม
ลงไปวนแบบบ่ได้สุงสิงกันมันก็ฮู้อยู่เนาะ
โดย
มันก็เบิ่งพฤติกรรมโอ้ยเป็นคนแบบว่าบ่อยากดิ้นรนอิหยังนะ
อืม
แบบบ่ปรึกษาแบบมีหยังก็ บ่มีอยู่มีกินก็บ่ปรึกษาบ่หันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะ
อืม
เป็นอันนี้ แบบโลกส่วนตัวแบบว่าประโยชน์ส่วนตัวหั้นนะ
โดย
แบบมีเงินไปเฮ็ดเวียกเนาะสมมุติไปเฮ็ดเวียกก่อสร้างก็ ไปเฮ็ดเพื่อหยังเพื่อตัวเองอยากกินเองหั้นแหละ
เอา
บ่เพิ่นเราบ่ได้ให้เจ้าบ่ซะ
แต่ว่า บ่
เว้าไป
โอ้บัดเราว่าเราอัน
อันนี้เว้าอันเว้าความจริงโลด
เราหามาได้เราก็ไว้ให้เจ้าได้เราเว้านะ
เออ
บ่เฮานี่เป็นคนที่เว้าหยังนี่สัตย์ซื่อ
อ่า
เฮาบ่ตั๋วอีก
ก็ซาเราเว้านี่คือว่าอันหาเงินมาได้แล้วให้เจ้าเก็บเจ้าใช้เจ้าซื้อนี่ซื้อหั้นซื้อข้าวซื้อน้ำ
แม่น
บ่
ว่าซะ
มันบ่แม่นแล้ว
อื
เอา
ผ่านมาเฮาบ่อยู่น่ะ
ม
น้ำไฟน้ำสายไฟสว่าง
อืม
ไฟฟ้าครบน้ำครบ แต่ว่าเฮามาเพิ่นว่าเฮ็ดถูกตัดของเฮาน่ะ
อ่า
นี่แหละเฮาจึงว่าผิดหวังในโต มันพ่อเขาเดียวนี่ค่ะ
คือตอนนี้เพิ่นตัดไฟฟ้า
ตัดแต่พุ แต่ตอนเฮาบ่อยู่พุ่น
เออ
แบบอาศัยแบบอยู่ใช้ของเฮาแล้วก็ตัดแล้วคือตัดนะ
อืม
แล้วเฮาจึงผิดหวังมาเลยคุมื้อนี่ค่ะ
อืมอืม
จนทุกมื้อนี่
ตัดแล้วขอคืนเพิ่นบ่ได้บ่
ตัดแต่ว่าเฮานี่แหละไปเสียเอาไปนำเสียเอากงเตอเฮาคืน
อืม
400,000 ปลาย
อืมๆๆอืม
ไผผ่าหั้นน่ะ แต่ว่าเฮาไปเสียชำระแล้ว
เออ
300,000
เออ
อืม
ก็เหลือ 100,000แล้วก็สมมุติว่าไปต่อเนาะ
โดย
ไปต่อก็ค่ามือเพิ่นแหน่
โดย
100,000ก็เป็น 200,000 แต่ว่า
อืม
เฮาผัดมาอยู่พี้ก่อนหั้นนะมีปัญหาก่อนนะ
อืม
แต่ว่าถึงแม้นเฮาบ่อยู่ในเรือนก็อย่าเฮาต้องไปเสียนำเอาอยู่แล้ว
โดย
เพราะว่าเฮาเข้าไผนี่4 ล้านกว่าพู้นใด
แพงไดไฟนะ
แม่น
อืม
บัดน้ำก็ประมาณ3 ล้านพู้น
อื
น้ำประปาบ่
ม
แม่น
อืมใช้น้ำประปา
เฮาก็อดอยู่อดกินเพื่ออยากได้มันครบแล้วเนาะเฮา
โดย
อืม
บ่อยู่กับลูกเฮาเด้ภาระเฮาเด้
อ่า
ส้มโอยังว่ามีหม้องอยู่อยู่พี้แล้ว
อืมๆ
ก็เหลือลูกชายเฮาอยู่พุ่น
บัดผู้นั้นแหละเนาะ
แม่น
บัดนี้หลังจากที่ว่าออกมาจากเรือนได้เข้าไปเยี่ยมไปยามลูกชายอยู่บ่
ยังบ่ได้ไปเพราะว่าเฮายังบ่มีเงินแล้วเฮา เขามาไปก็เฮาสิไปผากนำในดองหั้นนะ
อืม
นำย่าน้องเฮาน่ะ
อืมๆ
แล้วสิไปผากนำลาวเราก็สิเอาเข้าไปให้หั้นนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเฮาออกมาจากนั้นแล้วเฮาบ่อยาก
กลับเข้าไป
แม่น
อืม
เรื่องคิดฮอดลูกนี่คิดฮอด ใจสิขาดอยู่
อ่า
แล้วบัดนี้คือว่าได้ยินว่าทางแม่ย่านี่ว่าสิไปเว้าไปเคลียร์ให้เจ้าคือบ่ไปนำเลาซะมื้อนั้นหั้น
ไปเคลียร์กับไผ
กับลูกเลาหั้นแหละ
บ่เคลียร์เท่าใดเฮาก็เป็นไปบ่ได้แล้วเฮาผิดหวังในโตมันแฮงแล้วแต่ค่าตัดไฟผ่านี่นะไผตัวเองนี่
ให้เว้าถูกกันเลาว่า อืม เว้าง่ายๆก็แบบ อืม
ต่อน้องเฮาขอต่อนำยังไปหนีคนอื่นน่ะ
อืม
เขาบ่เสียก็รู้อยู่ว่า เขาอยากใช้เขาอยากโค่นล้มเฮาเขาอยากทำลายของเฮาอยากใช้ของเฮาล้าๆก็รู้อยู่เขาบ่เสียเขาบ่แม่นสิกระตือรือร้นเนาะ
อืม อืม
เจ้าก็เป็นหัวหน้าครอบครัว ไปว่ามาเฮ็ดให้มันถูกตัดหั้นนะ
เจ้าต้องรับผิดชอบไปนี่บ่
อืม
แล้วสิคิดแนวใดของตัวเอง
เออ
อืมๆๆ
บัดตอนบ่มีเฮาละยอมอยู่
อ่า
โฮมอยู่เพื่อที่ได้เงินน่ะนะ
อืม
หมู่ใส่คำเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้เฮาอยากใช้เฮาก็ บ่ได้ใช้หั้นนะ
อืม
กี้เก็บ5เก็บ10
อืมอืม
อยากได้เนาะ
แม่น
อืมใจอยากได้คือว่าแหละ
แม่นเลี้ยงลูกผู้เดียวผ่านมาหว่างใดก็5 ปี5 ปีปลาย
อืม
เฮาน่ะ ผู้ชายก็เท่าใด9 ปี ผู้หญิงก็7 ปี
อืม
มื้อนี้จน อันนั้นก็15 ปี
โอ้
ลูกชายบ่15
แม่น
อืม
เป็นใหญ่เด้เนาะผู้นั้นก็ได้
แม่นพ่อมันหากะมาหว่างปีหลังนี่นะ
อืม
อืมหาก็ได้ปีหนึ่งเนาะคันว่าแล้วก็ปีปลาย
แม่น แม่น
เออ
ปีปลายก็มาอยู่กับไผสิตัดน่ะติเขาจึงว่าผิดหวัง
บัดนี้ อืม
อืม
แฮงนี่
โดย
บัดนี้มาอยู่นำสาวโมแด่พอไปพอมาอยู่บ่พอรอดอยู่บ่พากันไปกันมาแบบนี้ก็ได้
ก็ อดไปนั่นนี่แหละขอแต่ให้มันวิตจากนั้นแล้วก็เฮาก็สู้ไปนี่แหละ
อื
อืม
ม
มันก็สบายใจเดะ
บ่
แม่น
บ่อึดอัดบ่
อืม
ก็บ่อึดอัด
อืม
โมเราเป็นคนแบบว่าเราก็เข้าใจเนาะว่าเราก็เคยผ่านมาแบบนั้นแบบนี้เวลาเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็เกรงใจมันอยู่
อืม อือๆๆ
อืม
เวลาเราอนามัยอิหยังคือกันหั้นนะ
อืม
เราชวนแบบชวนเจ้าของเฮ็ดเนาะชวนหลายเทื่อ
เฮ็ดนำบ่
บ่บางทีมันก็บ่ได้ใส่ใจดอกเนาะแบบมันบ่เฮ็ดอิหยังเราก็
อืม
คิดแหน่หั้นแหละบางทีเนาะ
อืม
เราสิเฮ็ดงอมๆผู้เดียวคืออยู่เทิงเราแฮ่งบ่กล้าเลย
มันเป็น
เออก็เว้าง่ายๆก็แบบว่าเราบัดคนส่วนอื่น
แม่น
อืม
มาเฮ็ดมาเมี้ยนบัดคือว่าก็อยากได้อยากมีแต่เราคนเดียวอยากเป็นแต่เราคนเดียวจั่งซี้บ่
แม่น เออ แม่บ่ ความหมายว่าโอ๊ยเราสิเฮ็ดให้มันสะอาดก็คือว่ากะโพดแต่เนาะว่าชวนอันเจ้าของว่าเฮ็ดให้ตัวเองสะอาด บ่แม่นว่าเฮ็ดให้เรือนเราเนาะ
อืม
สะอาดก็เรือนโตเราก็บอกอยู่บอกน้องเนาะ
อืม โดย
อืม ก็สอนเลาไปหั้นแหละ
แม่นบางทีเราก็บ่ได้ฟังแล้วก็
สะโมก็ได้
เราก็ หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อเราก็เฮ็ดงัวเงียเท่านี้แหละ
เว้าแล้วก็อยู่บ่เป็นนะเนาะ
อื
แม่น
<chuckles>
ม
เออ
เขาว่าบ่ได้ไปไสก็บางทีก็เสียหญ้าอิหยังนี่แหละ
คือเจ้าเป็นแม่บ้านแม่เรือนผัดมาอยู่แบบซี้มันรกนำหูนำตาบัดอึดอัดเนาะ
อืมๆ
แม่น
อื
บัดอยากเก็บอยากเมี้ยนให้น้องให้นุ่งก็อยากชวนเจ้าของเรือนเก็บเมี้ยน
มอือๆ
แม่น
นำกันหั้นนะ
อืม
บางทีว่าเฮ็ดหลายแบบว่านู่นนี่นั่นหลายก็คิดได้บัดนี้คิดเองได้ส่ำ
อืม
อา
เรือนเจ้าของนี่แบบนี้นะไปหลง
เนาะ
<laughs>
คิดเองหั้นนะแบบมันหั้กมี
เออๆๆคือเรือนเจ้าของเนาะอา
ส่ำเรือนเจ้าของแบบมาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เราคิดเองหั้นนะ
เออเออๆลูกร้องโมลูกร้องเอาลูกมาก่อน
แล้วเขาเห็นแล้วเขาสินู่นนี่นั่นก็คิดเราก็
เออ
บางทีเราก็เป็นแบบ เกรงแหน่แหละ
อืมอือๆ
เก่งญ้อนว่าคือว่าแบบย้านเพิ่นนี่คิดออกหน้าออกตาว่าเจ้าของนี่
แต่ว่า เออประมาณ นั้นแหละเราคิดน่ะนะ
ส่ำว่าเรือนเจ้าของหั้นนะเนาะเออ
เออหั้นแหละ
เออๆเข้าใจอยู่
หม้องนั้นหม้องนี้ย่างไปย่างมาอนามัยแต่ว่าเราเฮ็ดเราก็บ่ได้อยากได้อิหยังดอก
เออ
เราเฮ็ดไปด้วยความเต็มใจ
อืม เออๆดีแล้วอา
แล้วเราก็อาศัยพึ่งพาบารมีแหละ
เรามาอยู่นำอันน่ะลาวแหละ
อาๆ
ยามเราตกทุกข์ได้ยาก
เออ
เนาะเรายังเข้าใจเนาะ
อันยังพอได้
อาๆ
สดสู้เนาะ
แม่นถ้าว่า
ก็ถือว่าหายากเดะเนาะแบบว่าแบบเวลาเราต้องแบบว่าเอา
แม่นๆผู้ที่รับเรา
แม่น
ถือว่าสาวโมเลาก็ดีอยู่
มาอยู่นำ
แม่นแม่น
เออผู้ลางคนก็โอ๊ยข้อยบ่รับเจ้าแหล้วเจ้าเป็นคนแบบใดแบบใดแม่นบ่
แม่นเจ้าเป็นคน
อืม
เออ
ชั่วมีประวัตินู่นนี่นั่นแบบนั้นแบบนี้เนาะ
อาเอาลูกเข้ามานะโม
แม่นแต่ว่าถามแม่โม
อา
เวลาออกไปนอกเฮาเคยชวนบ่ไปเอาผักเขาเส้นหนึ่งไปนั่นไปนี่ถามแล้ว
ไปอยู่โฮมท่าเด้อโฮมท่านั่นจักหน่อย
เฮา
แบบเคย
จักหน่อย
บ่
ไปลักไปเล็มแม่นนี่บ่
โอ
ถึงแม่
เออ้
้
นน้องสิเว้าหยอกไปไปเอาน่ะโอ๊ยบ่ได้บ่มีก็บ่น่ะได้เฮาก็บอกนี่
เออ
เตือนสติกันหั้นแหละเออไอ้ไปนำกันเนาะแม่น
แม่น
อืม
ก็ถึงสิว่าเราทุกข์ก็ให้รู้ว่าเราก็ยังมีศักดิ์ศรีหั้น
อืมบ่
แม่นแม่น
นะ
ให้เฮ็ด
เออ
ตีนสั่นมือยาวแล้วบาดนี้เนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองบาดนี้
เออ ตั้งอกตั้งใจใหม่แล้ว
ที่ของเฮาเนาะเขาเอาของเฮาเฮายังสิคิดเนาะ
อืม
เฮามาคิดใส่แบบนี้แหละ
อืม โดย อ๋อ
คือน้องเฮามันก็ดีมันก็
ไปได้นั่นก็
อืม
เต็มใจแต่ว่ามันแบบนี้เนาะเพื่อสิบอกมันได้เนาะมันก็
อือๆ
โดย
พังอยู่โมก็
อืม บัดนี้อะน้องสาวมาแต่ไทยเพิ่นเอาหยังสามาฝากเจ้าน่ะบ่ได้มีหยังบ่
บ่เฮาไปหาอันนี้ไปหาเงินกับโมก่อน
โอ้บ่
มาบ่พ้อ
เว้าง่ายๆมาบ่พ้อเจ้า
แม่นแล้วเฮาถามอันนั้นสาวอันน่ะอยู่น่ะแล้วเราว่าเห็นอยู่รถอันรถตู้น้อยอันมาหาถามว่า เรือนเฮาแต่เพิ่นบ่ฮู้ชื่อเฮาหั้นนะ
อืม
อื
แล้วเห็นอยู่อัน
ม
กับปู่เพิ่นนำ
อืมหา
โอ้เว้าง่ายๆก็มาหาเจ้าแล้วบัดบ่เจอเนาะ
บ่ตามใจนะไปไสอะน่ะ
เออบ่เจอเจ้า
แม่น
เอ
เฮาก็ไปหาเงินกับ
อ จะว่าเราก็สิเอาเจ้าพาเจ้าเมือเจ้าหยังบ่จัก
บ่ มันอยากรู้ว่าเฮาไปอยู่ไสแบบใด
เออเป็นหยัง
อยู่จั่ง
มี
นะเนาะ
ใดกินจั่งใดหั้นแหละเนาะ
ปัญหาแบบนี้
เออๆๆ
มันก็อยากรู้ว่าไปอยู่ นำไผแบบใดเนาะ
เออๆๆ
แล้วบัดนี้หั้นคือสิบ่กลับหลังแล้วแม่นบ่
บ่เฮาบอกน้องหั้นแหละบ่
ไปหน้าอย่างเดียวบัดนี้ เออ
ก็มันเป็นอันนี้มีแต่ว่าสิไปตัดค้อนใส่มือลิงไปหน้าพู้นไปหาเงินแหละ
อืมแต่หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปหน้าว่าซั่นซะ
แม่ เดี๋ยวสิไปหาเงินบัดนี้ส่งให้ลูกเฮา
อืม
เพราะว่ามีวาสนาก็ ส่งแม่ส้มโอหรือส่งลูกชายเฮาแล้วก็หลอดล่ะ
ส่งเรียนบ่หรือว่าส่งแนวใด
อืม
ส่งแบบการใช้จ่ายแบบ
เออ
ของอยู่ของกินหยังแบ่งเบา
เออเว้า
พอได้ส่งยื่นเนาะ
ช่วยเลาหั้นแหละ
เออๆๆมีเงินก็ให้เออ
ก็ ยังดีหั้นนะ
อืม
ผ่านมาเราก็บ่ได้ให้มันเด้
อืม
อืม
คือย่าเว้านู่นนี่นั่นก็เราก็บ่เถียงเลา
อา
อืมก็อย่าแม่สุโบยเพิ่นนั่น
แม่น
มีสิทธิ์เว้าได้เด้เราเฮ็ดหยัง
ย่าเราก็ขอ
น่ะเออมีแต่ยอมเพิ่นอย่างเดียวหั้นแหละเออ
ภาวนาอวยพรให้เลาสุขภาพแข็งแรง
เออ
อื
เราน่ะ
ม
เราบ่เครียดเลาดอกย่าน่ะ เรารู้นิสัยเลา
อืม
โดย
ขอแต่เลาเบิ่งแยงลูกเรา
เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าเวลาเว้าเรื่องนี้มาคืออยากร้องอยากไห้
คือข้อยแท้เนาะ
อือคิดหลายบ่แม่สมโอ
ก็บ่แม่นคิดหลาย คิดย้านแบบนั้นแบบนี้ย้านแบบอยากร้ายแล้วสิไปลงใส่ลูกเราหั้นนะแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่ามันเคยย่างมาย่างไปพู้นนะ
โอ้เราห่วงลูกเฮ้ยเราบ่นั่นหรอกถ้าเรา
อีกอย่างมันเป็นแม่หญิงนำหั้นนะ
อืม
อืม
ถ้าเราโหดปานนั้นเราก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ได้เด้บ่
บ่เฮารู้นิสัยเลาคำเลาพานแล้วเราอยากพานใส่โลดใด
อืมแล้วเราบ่สนหยังบ่แบบนี้บ่
บ่
อืม
มื้อนั้นเราก็ร้ายแล้วก็พานใส่ลูกเราอย่างเดียวมันก็บอกแม่ว่ามีแต่ว่า อยากให้อันน้องเราอยากให้อันไอ้น้อยก็มีแต่มาลงใส่เราบัดนี้เราก็ย่างเมือมันว่ะ
โอ
มันเลยบ้อกแนวนี้นะ
เออๆ
แล้วเราเห็นลูกเขาย่างหน้าดำความซีดเนาะอีกอย่างแม่ยิงโอ๊ย คุมื้อนี้ขี้ม้าขี้กาวหัวมันบ่ได้คือกันได้ว่ะ บางทีเขาจับข่มขืนแบบนั้นแบบนี้เนาะ
อื
เออ
มแม่ก็ห่วง
บ่แน่เดะตัวนี้ก็
ห่วงลูกแบบนั้น
แม่น
อืม
ความเป็นห่วงแฮ่งแม่ยิงอีกนะ
อืม
อืม
เราคิด
ก็เว้าง่ายๆก็คือแบบว่ามาแบบนี้ก็ใกล้แบบนี้ก็บ่ได้เข้าไปแวะไปเยี่ยมลูกบ่
ก็ ยังบ่มีเงินก็บ่ได้ไปแวะแต่มื้อวานนี้มาแต่วัดก็ได้น้ำหวานบักหลายก็ไปแวะให้มันกินอยู่
เป็น
โอ้
ไปบอก
แนวใดบ่มีเงินคือว่าสิบ่เข้าหาลูก
หาก็เข้าอยู่แต่ว่าเขาว่าสิเข้าอีกบัดนี้ก็อยากมีเงินแล้วก็ไปยับยื่นให้เลาซื้อแรงซื้อง่ายหยังแหละ
โอ
พอเพิ่นบ่เว้า
้
แม่น
คันไปแบบว่าบ่มีหยังนี่เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้
คำว่าแนวคิดเรานะ แม่น
ว่าไปอยากได้นู่นได้นี่ได้เนาะ
แม่นเลาแต่งเรื่องให้เราดอก แต่เราบ่อยากได้ยินในหูนี่นะ
เออ
อืม
ก็เลยตัดปัญหาถ้าว่ามีนั่นมีนี่ส่งลูกแล้วจั่งค่อยเข้าไป
แม่นเราก็สิบ่เว้าหลายแล้วก็เอานั่นเอานี่ให้เลาเราก็สิเอาเบิดหั้นแหละ
เออ โอ
อืม
้
เราบ่ได้ปฏิเสธดอก
อือๆ
อาๆ
คิดว่าเออไปแบบบ่มีหยังเราแบบบ่กล้าเข้าไปหาลูก
อืม
แม่นหั้นแหละเราก็เป็นคนเราเจอแล้วเราคิดหั้นนะ
โอ้ มันสิเป็นหยังแม่กับลูกไปหากันก็ได้แล้วสิเป็นหยังก็แนว่าเจ้าบ่พาไปนี่ไปหั้นย้านว่าเรา
อืม
บ่ได้เราบ่ได้เคยอยากพาลูกเราไปนู่นไปนี่
คิดระแวงอะนะ อา อืมๆ
เราบ่ได้เคยและบ่มีแนวคิดอีกนะ
อืม
อือๆๆ
ว่าเราสิคิดเอาลูกเราออกไปนี่ เราแฮ่งอยากให้อยู่นั่นแหละ
เออไปๆทางนั้นก็ให้ห้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้
เบิ่งมื้อนี้
อยู่น่ะ
เออเออๆ
อืม
มันเคยเห็นเราพาไปหาทุกข์หายากอย่างเงี้ยนะ
อา
เออๆ
แล้วมันอยากเรียนหนังสือหั้นนะ
โอ
เออ
แต่กี้แม่พัด
้
หาก็ทุกข์มื้อ ส่งเข้าโรงเรียนก็มื้อไปมื้อบ่รถจักรก็บ่มี
อืม
อืมๆ
มีรถก็รถเพเที่ยวแต่เพแล้วก็เลยแบบขาดโรงเรียนแล้วก็ได้พักหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็เขียนใบลาพักให้แล้วก็บ่ได้เข้าโรงเรียนบัด
อืม อือๆ
อืม
เขาก็บ่
โดยๆ
กะพี่น้องเอ้ยคือชีวิตสิบ่รอดเด้อล่ะน้องน้ำมนต์ฮ้องกี้กากกี้กากอยู่บาดนี้ ไปแม่ชมพู
เออเพิ่นแต่งโตแล้วเพิ่นก็อยากไปแหละ
พากันออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยก็ไปซื้อเครื่องให้เพิ่นเนาะคือเมื่อวานนี้ก็ทางว่าเทเพิ่นซื้อข้าวให้แล้วก็ทางสนวนก็สิซื้อของกินของอยู่และให้เพิ่น
ไปไสล่ะบัดนี้ห่า
เพิ่นออกไปเอาแต่ทางสนวนก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ลูก
ฮะอีหล่าอยากไปไสลูก
ห้องคักห้องแน่อู้ยเบิ่งหาเบิ่ง
อ้าวถึงเวลาเพิ่นไปแล้วเด้
ใส่เบิ่ง ใส่
เออรถ
ยังบ่ทันได้
ใส่เบิ่งหา
ใหญ่เฮ้ย รถใหญ่
ใส่ใส่หน้าเด้
เออ
อ้า
ยังบ่ทัน
<laughs> ไป ไปซะไป ยังบ่ได้นอนบ่ ไป
สิหลับคารถอีกแล้ว
เอ้ย
อันนี้หาสิไปทางไหนนี่น่ะ
สิไปเลยบ่ พากันออกเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว ไปเวียก
เออ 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 แล้วก็กลับมา เออ ไป ไป ไปถ่าอยู่ຮ້ານຄ້າພຸ້ນเด้อ
ไผหมอดแล้วบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นออกไปก่อน เดี๋ยวทางสาวนวลสิตามกด โอเคเนาะพี่น้อง ก็มาฮอดຮ້ານຄ້າแล้วเนาะ อยู่ถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ สาวโมเด้อ ไปซื้อเครื่องຮ້ານเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ เซเว่นหรือว่าຮ້ານມະນີມາດแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดทางสาวนวลก็สิเข้าไปเอาเครื่องก่อนเนาะ เดี๋ยวเครื่องเมืองของ เด้อ สบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ ก็สิมาเอาเครื่องให้ทางสาวโมพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นหมี่เนาะ
เอาไปอาบน้ำแล้วว่าครับ
หมี่ บ่เอาตัวนี้เนาะ เอานี่น้องน้ำมนต์เพิ่นสิกินได้ แพ็คหนึ่งเนาะ และก็เป็นปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเข้ามาแหละ เพราะว่าทางสาวโมเรามีข้าวแล้วเนาะ ทางสาวนวลก็สิซื้อของกินเนาะ ให้เพิ่น ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีเครื่องดื่มเครื่องหยังครบเนาะพี่น้องเอ้ย ຮ້ານเพิ่น แม่นๆๆ เอลซี เอลซี
เอลซีเบิดได้ ยังแต่แบบขนมไทยแบบนี้
โอ้ สมใหญ่โพดเนาะ แบบไข่ถุงแบบนั้นบ่มีบ่
แบบนี้ก็แซ่บอยู่นะ
มันหลายโพดเนาะ สิกินเด้อนะ <laughs> เนาะ ถุงใหญ่ โอเค แม่ค้าไล่ให้นี่ ไข่บ่มีเนาะ เอาส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
19 38 ราคาตามติดเด้อ
โดย
อันนี้ 125,000 เด้อ 112,000 ในกว่าละ 12 24 337,000
337,000 อ่ะ เจ้า 400,000 ทอนมาแต่ใบแสนพี่น้องเอ้ย
ใส่ท้องต่างหากอ่ะ
อาๆ หาเนาะพี่น้องก็สิเอิ้นทางสมโมมาเอาสมโม มามามาหิวเอาเครื่องมา ไว้เป็นตาม่วนแท้นี่มีกองตุ่มกองหางมาแล้วบาดนี่ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> กองตุ่มกองหางมาแล้วเนาะพูนใส่เด้บาดนี้มาทางใดเนาะบาด โอ้โพูด พูดป้าสามโมกับพ่อนเพราะสามโมบาด อาหิวเครื่องเอามา เออ ขังไว้บ่
เดี๋ยวออกแล้วออกนี่กระโตมาแยกเด็ก
โอ้ยเนาะ อ้าโหได้เสียงอัน เสียงตู้เด้เป็นดีใจ
คนสิเฮงานบ่เฮ้ยคือว่าซ่อมคักแท้นี่
เออเป็นตะม่วนตะงินเนาะ
นม
อืม
ขอบใจแม่นวลแม่
หาเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิว่าสิซื้อไข่ให้เพิ่นบัดบ่มีสะโมย บ่ได้มีกินน่ะว่าไข่
ไข่หมดแล้ว
ฮะ
ไข่หมดแล้ว
ไข่เบิดแล้ว
เอาออกก่อนผ่าปิดปากนะ
เนาะเพิ่นบ่ได้ยิน
เอออัน
ไข่หมดแล้ว
ริมทางซับไข่เบิดแล้ว เออเอาหมี่ไปกินก่อนซะ หมี่ปลากระป๋องเนาะ แล้วก็นมให้ลูกเด้อ กับขนม เอามีหยังแหน่ออกมาให้เพิ่นเบิ่งดีกว่านะ
เต้นดูเต้นดู
เออ ค่าถุงก็บ่เห็นนะเนาะ
โซ่หล่นทับอีกแล้วสาวโมมื้อนี้เนาะ
อ่าน มาพร้อมกันเด้
<laughs>
เออกะโดนแล้วข้อยก็บ่ได้มาหั้นนะเราก็ไปเวียกทางอื่นเนาะ
ได้เอานมพอ
ฮึฮึไปลูกอ่ะ เออนั่งหมอแม่เด้อ่
นั นเห็นบ่
เออผู้นางนี่
เออ
โอ้ยนางงามมาเลย
เออยาไหม ถูหญ้าไหมลูกถูหญ้าถูหญ้าแม่นวลไหมไหม
อืม
ใช้ถุงยาด้วย
มน มนมนเฮ็ดจังซี่ ถูหญ้าแม่นวลลูก
ที่แรกน่ะว่าสิซื้อข้าวมาให้เพิ่นนำเนาะแต่ว่ามันมีข้าวแล้วก็
เลย
เลยบ่ซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกับข้าวกับน้ำ
ถุงยางามๆให้เบิ่งดูจังหน่อยสิพาไปเบิ่งจึงๆไว้
อืม
นี่ก็มีไข่มีนมมีข้าวต้มขนมเนาะปลากระป๋องโรซ่า
อ่า LC ก็บ่มีหาแล้วค่ะ
เอา
บ่มีขนม FC อ่ะจังใดก็ให้ทางสโมขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อสโมเด้อ
ขอบใจเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่
ใจคือกัน
เลย
ใจใหญ่เด้อที่คอยช่วยเหลือ
ฝากเงินมาซื้อมากินให้น้องมนต์ขอให้
คน
แม่ใหญ่ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้สาวนวล เป็นสะพานบุญให้ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้เดินทางปลอดภัย
ถุงยาด้วยลูก
โดยเนาะ อ่ะสาธุ
คือเจ้าก็คือกันแหละเนาะ
สู้ๆไปเนาะ
เออเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใด นี่ก็ถือว่าเจ้าบุญมีอยู่ได้อันนี้นะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้ปะเนาะยังคอยเบิ่งแล้วก็ support ตลอดแม่น
โอ้ยมาตลอดเนาะ
เออ
ຊ່ອຍໜ້ອຍຫຼາຍກໍສ່ຳກຳລັງເຫື່ອກຳລັງແຮງ ເພິ່ນກໍເບິ່ງມາຕະຫຼອດເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ກໍດີແລ້ວ
ເກັບໄວ້ຢູ່ໄວ້ກິນ ຖືວ່າໝີ່ກໍເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່ສາວໂມ?
ດີແລ້ວ ພໍໄດ້ກິນເຂົ້າແລງ ໄດ້ກັບເຂົ້າແລງ.
ແມ່ນ.
ເພື່ອຊິບັນເທົາໄດ້ຫຼາຍມື້ຢູ່ດອກເນາະ.
ໝົດເລີຍ.
ຢາກໄດ້ນົມບໍ່? ຢາກໄດ້ນົມ ມີໄດ້ນົມເພິ່ນກິນເບິດແລ້ວບໍ່ ໃຫ້ເຊົ້ານີ້?
ຍັງ. ນົມເມຍນຢູ່.
ເອົາມາ ມື້ໜ້າຊິຊື້ໄຂ່ມາໃຫ້ເດີ. ໄຂ່ແລ້ວກໍມີຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອັນນີ້ຄືຂອງທາງຮ້ານເພິ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ກິນກັບເຂົ້າ.
ແມ່ນໆ ເບິດຢູ່ 300,000 ປາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມັນໄດ້ໄປຈັກບໍ່?
ມັນກິນແລ້ວ.
ບໍ່
ກິນນຳເຮົາ.
ຢ່າວ່າຢາກກິນເຂົ້າອີກ.
ເມື່ອຊິກິນ ເມື່ອຊິກິນ.
ເອົາໄປເນາະ. ຈັ່ງໃດກະທາງເຮົາກະຊິໄດ້ກັບແລ້ວ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມອບສິ່ງມອບຂອງໃຫ້ທາງສາວໂມແລ້ວເນາະ ທາງເພິ່ນກະຊິໄດ້ໄປວຽກໄປງານຕໍ່ບາດນີ້.
ພໍເວລາຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງແມ່ນເນາະ. ອອກລ່າແລ້ວເພິ່ນກໍບາດນີ້
ອອກລ່າແລ້ວບາດນີ້.
ໝູ່ໄປຍາມມື້ເວັນ ເພິ່ນໄປຍາມມື້ຄືນ.
ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາເດີສາວໂມເດີ. ມອນ ມອນ ອ້າວ ໝໍມົນນີ້ຄືເປັນແບບນີ້ອັນນີ້. ນິໄສປ່ຽນແລ້ວ ມາຢູ່ນຳແມ່ບາດນີ້.
ຄັດເນາະ.
ຮະ ໃຈຜູ້ດຽວຂະໜາດເລີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກັບປ້າເດີສາວໂມເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີທັງແມ່. ໂອ້ຍ
ດື້ບໍ່ແພງ.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍຊື້ໄຂ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີຂະໜົມນົມໃຫ້ທາງນ້ອງມົນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເປັນທາງແມ່ໃຈດີທາງໄທເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍມີນ້ຳມົກນ້ຳໃຈຕໍ່ເຕີມ ຫຼືວ່າຊ່ອຍຊູອຸປະຖຳທາງສາວໂມມາຕະຫຼອດ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງແມ່ໃຈດີເດີເນາະ ຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີເນາະ ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ຫາຍພະຍາດໂລຄາເນາະ ທານມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຕະຫຼອດໄປເດີແມ່ເດີເນາະ. ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ໄປເລີຍເດີ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຝາກທຸກໆຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ປ້າດົງເນາະ ກົດໄລກົດແຊ ແລະກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ທາງສາວນວນນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍມີກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.